สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าคดีที่คล้ายกับคดีคฤหาสน์ที่ไม่มีใครกล้าอยู่ แต่มันน่าขนลุกยิ่งกว่านั้นมากครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าคุณซื้อบ้านเก่าหลังหนึ่ง และย้ายเข้าไปอยู่อย่างปกติ ครอบครัวและลูกๆของคุณกำลังแข็งแรง มีความสุขดี ทันใดนั้น วันหนึ่ง ตำรวจก็บุกเข้ามาในบ้าน และขอรื้อค้นดินรอบๆบ้านทั้งหมด เพราะสงสัยว่าข้างใต้อาจมีร่างของใครบางคนอยู่ คุณจะรู้สึกอย่างไรครับ ที่น่าสยดสยองไปกว่านั้น นั่นคือร่างของผู้เป็นเจ้าของบ้านคนเก่า ที่ถูกพรากชีวิตไปอย่างน่าสลดใจ แล้วเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวอะไรที่เกิดขึ้นที่นี่กันแน่ ก่อนที่จะเริ่มเรื่องราว หวังว่าทุกท่านจะช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีและขอบคุณทุกท่านครับ ในปี 2006 คุณซูวัย 51 ปี ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับลูกสาวของเธอ โซฟี วัย 20 ปี ในบ้านหลังหนึ่งที่หมู่บ้าน Forest Town Nottinghamshire ประเทศอังกฤษ บ้านหลังนี้ค่อนข้างน่ารัก และเหมาะกับแม่ลูกคู่นี้มากทำให้พวกเธอพอใจเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม หลายปีต่อมา สองแม่ลูก คุณซูก็ได้ค้นพบความลับอันน่าสยดสยอง ทุกอย่างในบ้านที่ซื้อมาใหม่นั้นดูปกติ มีเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้คุณซูรู้สึกแปลกๆ นั่นคือที่มุมหนึ่งของสวน ไม่มีต้นไม้อะไรสามารถเจริญงอกงามได้เลย เธอพยายามปลูกทั้งหญ้า ดอกไม้และไม้ผล แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่รอด ดังนั้นคุณซูจึงได้ปูกระเบื้อง และทำหลังคาคลุมบนที่ดินผืนเล็กๆ นั้น เพื่อใช้เป็นที่พักผ่อนของครอบครัว จนกระทั่งปี 2013 ตำรวจได้มาเคาะประตูบ้านของคุณซูอย่างกระทันหัน แล้วบอกว่าต้องการตรวจสอบสวน สุนัขตำรวจได้ตรวจพบเบาะแส และตำรวจก็ได้เริ่มขุดค้นตรงบริเวณที่คุณซูปูกระเบื้องเอาไว้ทันที หลังจากขุดลึกลงไปประมาณ 1 เมตร ทุกคนก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เมื่อพบโครงกระดูกสองร่าง เป็นชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคน ถูกฝังอยู่ลึกใต้สวน โดยที่ไม่มีใครรู้มานานหลายปี ความจริงนั้นทำให้คุณซูและครอบครัวของเธอตกใจอย่างมาก ที่แท้ก็เพราะมีร่างสองร่างอยู่ข้างใต้นี่เอง ต้นไม้ที่คุณซูปลูกจึงไม่สามารถเติบโตได้ ร่างทั้งสองนี้ถูกระบุว่าเป็นคู่สามีภรรยาสูงวัย คือคุณแพทริเซียและคุณวิลเลียมวิเชอร์ลีย์ คุณวิลเลียมและคุณแพทริเซียวิเชอร์ลีอาศัยอยู่ด้วยกันในเมืองฟอเรสต์ทาวน์มณฑลนอตทิงแฮมเชอร์ อังกฤษ บ้านของพวกเขาไม่ใหญ่โตนัก ด้านหลังบ้านมีสวนเล็กๆ ที่สวยงาม คู่สามีภรรยาสูงวัยคู่นี้ ชอบที่จะใช้เวลาพักผ่อนในบ้านหลังนี้ และไม่ค่อยชอบคบค้าสมาคมกับใคร เพื่อนบ้านเล่าว่า นานๆ ครั้งที่จะเห็นพวกเขาทั้งสองเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มใด ๆ และแทบจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเลย พวกเขาไม่มีรถยนต์ แม้กระทั่งจักรยานก็ไม่มี เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว เพื่อนบ้านคนหนึ่งกล่าว ผมเป็นเพื่อนบ้านกับพวกเขามา 30 ปีแล้ว แต่คำพูดที่ผมเคยคุยกับพวกเขา รวมกันแล้วมีไม่กี่สิบประโยคเอง ในสายตาของคนในชุมชน พวกเขาเป็นคู่รักที่แปลกประหลาด คู่สามีภรรยาสูงวัยคู่นี้มีลูกสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าซูซานเอ็ดเวิร์ดส์ ซูซานเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายมาตั้งแต่เด็ก เธอมีความชอบพิเศษคือการติดตามดารา ซูซานชอบสะสมรูปภาพของดาราฮอลลีวูด อัลบั้มพร้อมลายเซ็น และของอื่นๆ อีกมากมายเป็นพิเศษ เมื่อซูซานโตขึ้น เธอได้ทำงานเป็นบรรณารักษ์ ต่อมาเธอได้พบกับคริสโตเฟอร์ เอ็ดเวิร์ดส์ ชายที่แก่กว่าเธอ2 ปี ผ่านบริษัทจัดหาคู่ สิ่งที่หาได้ยากคือทั้งสองคนมีความชอบและความหลงใหลในการสะสมของเกี่ยวกับคนดัง อัลบั้มพร้อมลายเซ็นและของอื่นๆ เหมือนกัน ดังนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาราบรื่นและได้แต่งงานกันในปี 1983 หลังจากแต่งงาน ซูซานก็ลาออกจากงานบรรณารักษ์ และกลายเป็นแม่บ้านเต็มตัว ในขณะที่เอ็ดเวิร์ดส์ยังคงทำงานในสายงานสินเชื่อต่อไป พวกเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เดอแรม และมีชีวิตที่ค่อนข้างมีความสุข วิลเลียมและแพทริเซีย คู่สามีภรรยาสูงวัยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พวกเขามีสุขภาพแข็งแรงและมีเงินเก็บในธนาคาร พอที่จะดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกๆ ในปี 1998 จู่ๆสองสามีภรรยาก็หายตัวไปอย่างลึกลับ เพื่อนบ้านไม่เห็นพวกเขาออกจากบ้านเลยตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ก่อนหน้านี้แม้ว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ก็ยังคงออกไปข้างนอกเพื่อซื้อของ หรืออย่างน้อยก็ออกมาทิ้งขยะ จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนบ้านคนหนึ่งได้พบกับซูซานและเอ็ดเวิร์ดส์กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ จึงได้สอบถามด้วยความสงสัย ซูซานตอบอย่างจริงจังว่า พ่อแม่ของเธอได้ย้ายไปตั้งรกรากในต่างประเทศแล้ว เพื่อนบ้านรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เพราะในตอนนั้นวิลเลียมอายุ 85 ปี ส่วนแพทริเซียอายุ 63 ปี พวกเขายังมีปัญหาสุขภาพหลายอย่าง ทำไมถึงได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศล่ะ แต่ในฐานะเพื่อนบ้าน เขาก็ไม่สามารถสืบสาวอะไรไปได้มากกว่านี้ เรื่องราวจึงจบลงเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบคุณวิลเลียมและภรรยาอีกเลย มีเพียงซูซานและเอ็ดเวิร์ดส์ที่แวะมาทำความสะอาดบ้านเป็นครั้งคราว เพื่อนบ้านบางครั้งก็ถามไถ่ถึงพ่อแม่ของซูซาน เอ็ดเวิร์ดส์ก็จะตอบทุกครั้งว่าพวกท่านสบายดี พวกเขามักจะไปเดินเล่นริมชายหาด ใช้ชีวิตอย่างสบายๆ และต้องการอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ในขณะเดียวกัน ญาติญาติของวิลเลียมและแพทริเซีย ก็ยังคงได้รับการ์ดอวยพรวันคริสต์มาสที่ส่งมาจากสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง เวลาผ่านไป หลายคนก็ลืมเลือนการหายตัวไปของสองสามีภรรยาคู่นี้ไปแล้ว ผ่านไปได้ระยะหนึ่ง ซูซานก็ได้ขายบ้านของพวกเขาให้กับคนอื่นในปี 2005 แล้วย้ายตามสามีไปที่เมืองดาเกแนม มณฑลเอสเซ็กซ์ อย่างไรก็ตาม ยังมีหน่วยงานหนึ่งที่ไม่เคยลืมพวกเขา นั่นก็คือกรมบำนาญของอังกฤษ เพราะพวกเขามีหน้าที่ต้องส่งเงินบำนาญกับสองสามีภรรยาเป็นประจำทุกเดือน จนถึงปี 2012 เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเริ่มสังเกตเห็น เพราะเป็นเรื่องยากมากที่จะมีชายชราอายุยืนใกล้100 ปีเช่นนี้ ดังนั้นกรมบำนาญจึงตัดสินใจว่าต้องการพบกับคุณวิลเลียม พวกเขาเขียนจดหมายถึงวิลเลียม เพื่อแจ้งว่าจะมีการสัมภาษณ์และประเมินสถานะสุขภาพของเขา พวกเขายังต้องการปรับปรุงสวัสดิการ และจัดงานเลี้ยงวันเกิดครบรอบ 100 ปีให้กับเขาด้วย ฟังดูเป็นเรื่องที่ดี แต่วิลเลียมได้ตอบกลับและปฏิเสธที่จะปรากฏตัว
จนกระทั่งร่างของทั้งสองคนถูกพบในบ้านเก่าของพวกเขาเอง ซึ่งทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง
แล้วในที่สุดเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อยู่มาวันหนึ่ง เอ็ดเวิร์ดส์ได้โทรหาแม่เลี้ยงของเขาที่ชื่อเอลิซาเบธซึ่งอายุเกิน 80 ปีแล้ว และเล่าเรื่องราวแปลก ๆ ให้ฟัง เขาเล่าว่าในปี 1998 แม่ยายของเขา แพทริเซีย ได้ถูกพ่อตาวิลเลียมทำร้ายจนเสียชีวิต เมื่อซูซานเห็นดังนั้นจึงได้ทำร้ายพ่อของตัวเองกลับในความโกรธ ร่างของทั้งสองคนจึงถูกนำไปฝังไว้ในสวนของบ้าน ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนไม่ต้องการที่จะต้องรับโทษ จึงต้องหลบหนีไปต่างประเทศ ตอนนี้เงินหมดแล้ว ทั้งสองจึงอยากจะขอยืมเงินเล็กน้อยเพื่อใช้จ่าย เอ็ดเวิร์ดคิดว่าแม่เลี้ยงจะรู้สึกสงสารและช่วยเหลือเขา แต่ไม่คาดคิดว่าเอลิซาเบธจะเลือกที่จะโทรแจ้งตำรวจโดยตรง ในตอนแรกตำรวจไม่ได้ให้ความสำคัญกับข้อมูลที่คุณอลิซาเบธให้มากนัก เพราะเธออายุมากกว่า 80 ปีแล้ว และเรื่องราวของเธอก็แปลกประหลาดเกินไป ตำรวจจึงเพียงแค่ต้องการทำไปตามขั้นตอนเท่านั้น จนกระทั่งพวกเขาได้พบโครงกระดูกของสองสามีภรรยาจริง ๆ ทุกอย่างจึงค่อยๆ กระจ่างขึ้น ตอนนี้คุณซูเจ้าของบ้านคนใหม่ ก็ได้เข้าใจถึงเหตุผลอันน่าสะพรึง ว่าทำไมเธอถึงไม่สามารถปลูกต้นไม้ในที่แห่งนั้นได้ เมื่อเห็นตำรวจขุดร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมา คุณซูก็ไม่สามารถซ่อนความตื่นตระหนกไว้ได้ เธอไม่คาดคิดว่าผู้เคราะห์ร้ายสูงวัยทั้งสอง จะถูกฝังอยู่ในสวนบ้านของเธอมาตลอดเวลา 3 สัปดาห์ต่อมา ตำรวจได้จับกลุ่มซูซานและเอ็ดเวิร์ดส์ขณะที่ทั้งสองเดินทางมาถึงกรุงลอนดอนในเย็นวันที่ 30 ตุลาคม ในระหว่างการสอบสวน ทั้งสองได้ให้การรับสารภาพถึงการกระทำของตน ในเดือนพฤษภาคมปี 1998 ซูซานและเอ็ดเวิร์ดส์ได้เดินทางกลับไปที่บ้านของพ่อแม่ คู่สามีภรรยาวิลเลียมดีใจที่ได้ต้อนรับลูกสาวและลูกเขยกลับมา แต่สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงคือ เอ็ดเวิร์ดส์ยิ้มให้ แต่ในมือกลับถือปืนพกลำกล้องขนาด 38 เขาได้ลงมือกับคู่สามีภรรยาสูงวัย โดยไม่พูดอะไรสักคำ สิ่งที่น่าแปลกคือ ไม่มีใครในย่านที่เงียบสงบนั้นได้ยินเสียงปืนเลย คืนนั้น เอ็ดเวิร์ดส์ได้ขุดหลุมลึกระดับเอวในสวนหลังบ้าน กระบวนการขุดหลุมนั้นมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเห็นเข้า แม้ว่าเพื่อนบ้านจะคิดว่าการขุดหลุมตอนกลางดึกเป็นเรื่องแปลก แต่เขาก็ไม่ได้ซักถามอะไรมาก การปลูกต้นไม้และดอกไม้ในสวนเป็นเรื่องปกติสำหรับบ้านที่มีสนามหญ้า วันรุ่งขึ้น หลังจากขุดหลุมเสร็จ เพื่อนบ้านสังเกตว่าหลุมถูกกลบ และมีต้นไม้ปลูกไว้ด้านบน สิ่งนี้ทำให้ความกังวลของเพื่อนบ้านหายไป และแน่นอนว่าเขาไม่ได้โทรแจ้งตำรวจ ในความเป็นจริง สิ่งที่ถูกฝังอยู่ในหลุมก็คือร่างของวิลเลียมและแพทริเซียนนั่นเอง ต้นไม้เหล่านั้นเป็นเพียงแค่การอำพราง หลังจากก่อเหตุ ซูซาน เอ็ดเวิร์ดส์และคริสโตเฟอร์ ได้นำเงินมูลค่า 245,000 ปอนด์หรือประมาณ 11 ล้านบาทจากบัญชีธนาคารไป ซึ่งรวมถึงเงินบำนาญและสวัสดิการสังคมอื่น ๆ ด้วย หลังจากก่อเหตุ ซูซาน เอ็ดเวิร์ดส์และคริสโตเฟอร์ได้สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อให้สมาชิกในครอบครัว เพื่อนบ้าน แพทย์ และธนาคาร เชื่อว่าคู่สามีภรรยาสูงวัยยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้เมื่อหน่วยงานบำนาญยืนกรานที่จะพบกับคุณวิลเลียม พวกเขารู้ว่าความลับกำลังจะถูกเปิดโปง จึงตัดสินใจหลบหนีทันที พวกเขานำเงินและของที่ระลึกของดาราฮอลลีวูดที่สะสมมานานหลายปี และหนีไปยังฝรั่งเศส ตามที่ผู้สืบสวนระบุ สามีภรรยาคริสโตเฟอร์ เอ็ดเวิร์ดส์เป็นหนี้สิน และพวกเขาตัดสินใจ ลงมือกระทำการที่รุนแรงทันที หลังจากดูการประกวดร้องเพลงยูโรวิชั่นจบในช่วงสุดสัปดาห์ อย่างไรก็ตาม แทนที่จะนำเงินจากบัญชีธนาคารของผู้ขอร้าย ไปชำระหนี้จำนวน 160,000 ปอนด์ สามีภรรยาคริสโตเฟอร์ เอ็ดเวิร์ดส์กลับใช้เงินไปซื้อของที่ระลึกของดาราแกรี่คูเปอร์และแฟรงค์ซินาตรา ที่ฝรั่งเศส เนื่องจากการใช้จ่ายที่เกินตัวทำให้เงินของพวกเขาหมดลงอย่างรวดเร็ว จึงต้องเสี่ยงโทรขอความช่วยเหลือจากแม่เลี้ยงเอลิซาเบธ แต่ไม่คาดคิดว่า เธอเองที่เป็นผู้เปิดโปงอาชญากรรม อันน่าสยดสยองของพวกเขาให้โลกได้รับรู้ วันที่ 30 ตุลาคม 2013 เพียงไม่กี่สัปดาห์ หลังจากพบร่างของสามีภรรยาวิลเลียม ตำรวจได้จับกุมคนทั้งสองในลอนดอน ขณะที่กำลังถือกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยภาพถ่าย พร้อมลายเซ็น และของที่ระลึกจากคอลเลกชันของดารา นอกจากสิ่งของเหล่านี้แล้ว พวกเขามีเงินสดติดตัวเพียงแค่1ยูโรเท่านั้น แรงจูงใจในการทำร้ายพ่อแม่ของตัวเองอย่างโหดร้าย เป็นเพียงเรื่องเงินและเงินบำนาญที่มั่นคงของพวกเขา เป้าหมายของพวกเขาคือให้พ่อแม่จากไป เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาสามารถใช้ชีวิตด้วยเงินบำนาญจากรัฐบาลไปตลอดกาลพร้อมกับเงินออมและเงินช่วยเหลือรายเดือนของพ่อแม่ แต่พวกเขาก็ยังไม่พอใจ พวกเขายังปลอมลายเซ็นขายบ้านที่เป็นของพ่อแม่ ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็กู้ยืมเงินและทำบัตรเครดิตในชื่อของวิลเลียม เพื่อไม่ให้ใครสงสัย ในช่วงหลายปีแรก พวกเขาจะเขียนจดหมายถึงญาติบางคน เป็นครั้งคราวเพื่อแจ้งข่าวล่าสุดทำให้คนอื่นคิดว่าคู่สามีภรรยาสูงวัยยังมีชีวิตอยู่สำหรับเพื่อนบ้าน พวกเขาจะสร้างเรื่องโกหกว่าพ่อแม่ของพวกเขาไปตั้งรกรากอยู่ต่างประเทศ เพียงแค่กลับมาบ้านเพื่อทำความสะอาด จัดการจดหมาย และจ่ายค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆ ในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา ซูซาน เอ็ดเวิร์ดส์ได้นำเงินไปใช้รวมทั้งสิ้น 2,860,252 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณกว่า 10 ล้านบาท จากผู้สูงอายุ2คนที่ล่วงลับไปแล้ว อย่างไรก็ตาม เงินจำนวนมากก็ยังไม่เพียงพอที่จะตอบสนองรสนิยมที่ฟุ่มเฟือยของคู่รักคู่นี้ เช่น การสะสมของที่ระลึกของดาราฮอลลีวูด คนทั้งสองนี้ใจกว้างมาก ใช้เงิน 20,000 ปอนด์เพื่อซื้อภาพถ่าย พร้อมลายเซ็นของนักร้องและนักแสดงชื่อดังแฟรงค์ซินาตรา ดาราภาพยนตร์แกรี่คูเปอร์ นอกจากนี้ พวกเขายังสะสมลายเซ็นและของที่ระลึกมากมายของนักแสดงฮอลลีวูดมอนโกเมอรีคลิฟ ฮัมฟรีย์ โบการ์ต เฮนรี่ ฟอนดา เจมส์ สจวต และนักแสดงชาวอังกฤษ แครี แกรนต์ นอกจากนี้ เอ็ดเวิร์ดส์ยังหลงใหลในประวัติศาสตร์ เขาจะยอมจ่ายในราคาสูงมาก เพื่อซื้อหนังสือเกี่ยวกับบุคคลในประวัติศาสตร์ เช่น เชอร์ชิลและเดอะโกลหรือหนังสือการ์ตูนที่มีภาพประกอบ ทรัพย์สินของพวกเขาเกือบทั้งหมดหายไป หลังจากใช้เงินจำนวนนี้จนหมด ในที่สุดพวกเขารักของเหล่านี้มาก จนยอมมอบตัวเข้าคุก ดีกว่าที่จะขายสมบัติในกระเป๋าเดินทางไป อัยการปีเตอร์ จอยส์กล่าวว่า เอ็ดเวิร์สไม่มีความรู้สึกเสียใจหรือสำนึกผิดเลย นอกจากคำแก้ตัวเพื่อตัวเอง คนเหล่านี้พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเงิน และพวกเขาได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงด้วยการทำร้ายพ่อแม่ของตัวเอง อัยการดอนน่า เพอร์รีโจนส์กล่าวว่า นี่คือการกระทำที่โหดเหี้ยม ซึ่งเกิดจากความโลภที่ไม่สิ้นสุด จำเลยทั้งสองได้เดินทางไปที่แมนส์ฟิลด์ก่อเหตุกับคู่สามีภรรยาสูงวัย และนำเงินออมของพวกเขาไปใช้เพื่อแก้ไขปัญหาทางการเงินของตนเอง ช่างเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนและโหดร้ายอย่างยิ่ง ในที่สุดทั้งสองถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และต้องรับโทษอย่างน้อย 25 ปี ญาติในครอบครัวต่างตกใจอย่างมากกับข่าวดังกล่าว ฮิลลารี โรส และคริสติน ฮาร์ฟอร์ด หลานสาวของคุณริชาร์ด ลี กล่าวว่า หากแม่ของพวกเธอยังมีชีวิตอยู่ คงจะเสียใจอย่างมากเมื่อทราบข่าวการจากไปอย่างไม่เป็นธรรมของน้องชาย ถ้าแม่ของฉันยังมีชีวิตอยู่ เธอคงทนไม่ได้ที่จะได้ยินข่าวที่น่าสะเทือนใจนี้ เป็นการกระทำที่โหดร้ายไร้ความประนี ฮิลลารี โรส กล่าว สำหรับคุณซู เจ้าของบ้านคนใหม่เล่าว่า ฉันตกใจมากเมื่อเห็นสุนัขตำรวจดมกลิ่น และมุ่งความสนใจไปที่มุมสวนหลังบ้าน ซึ่งเป็นที่เราไม่สามารถปลูกต้นไม้อะไรได้เลยก่อนหน้านี้ ฉันประหลาดใจมากกับสิ่งที่พวกเขาพบ ฉันยังนึกถึงหลานๆตัวน้อยของฉัน ที่มักจะฝังของเล่นไว้หลังสวนแล้วค่อยไปหามัน อย่างไรก็ตาม คุณซูไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากบ้านหลังนี้ เธอได้ปลูกพุ่มไม้ไว้ข้างระเบียงบ้าน เพื่อรำลึกถึงคู่สามีภรรยาสูงวัยที่จากไป เพราะคิดว่าไม่มีใครสมควรต้องเจอเรื่องแบบนั้น ฉันชอบอยู่ที่นี่ ฉันมักจะคิดถึงเรื่องในอดีต แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ฉันหยุดอยู่ที่นี่ได้ มันเป็นบ้านที่น่ารัก และถึงแม้จะเคยมีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้น ฉันก็ไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป บางทีพวกเขาคงได้ไปสู่สุคติแล้ว แล้วคุณล่ะ หากโชคไม่ดีต้องเข้าไปอยู่ในบ้านแบบนี้ คุณจะยังอยู่ต่อเหมือนคุณซูหรือไม่ โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าเป็นไปได้ โปรดสนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์วิดีโอ และกดติดตามช่องเพื่อรับชมคดีต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีและลาก่อน